คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำหยาบที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ใหญ่นะครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ นะครับท่านผู้ชม
ตาดำมัน perk อะไรวะ
อันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองมามานะ
ใช่ โอ บี เอสเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
กูลองมามา
โอ บี เอส ตาดำขั้นสามฆาตกรจะเห็นอ่าจะเห็นเรา แต่ว่าถ้ามันขั้นหนึ่งขั้นสองอ่ะมันไม่เห็น
สวย
ไม่ก็ขั้นสองอ่ะคือมันต้องใกล้ๆจริง
อู้กูเพิ่งได้ขั้นสองเมื่อกี้เลย
ใกล้แบบ ระยะแบบสิบวิอ่ะ
โอ้แต่ว่าดีแต่ว่าดี
มึงเอาตาดำมาใช่ไหม
แต่ว่าดีนะครับน้องๆ
ประมาณห้าวิก่อนถึงตัวมันถึงจะเห็นขั้นสองอ่ะ
วิห้าวิเหลือเฟือเหลือเฟือก็ไม่มีปัญหาแค่แอบอยู่ในตู้เออถ้าเกิดว่าเราแอบในตู้มันจะเห็นเราปะ
กูไม่รู้
แต่เราอยู่ในฐานะตาบอดนะระหว่างแทงหลังกับไดฮาร์ดเอาอะไรดี
เอ่อเอาอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมึงอยู่รอดอะนะ
อย่าไปหยองดิน้อง
<chuckles>
ไม่เชื่อใจตัวกูปะล่ะ
กูเชื่อใจ
มีตาดำขั้นสองเราไม่ต้องกลัวอะไรไอ้เหี้ย มึงเห็นฆาตกรก่อนไง
เออใช่ไหม ใช่ไหมเห็นไหมแบงค์ดิวดิวทั้งสองฝ่าย
เออเห็นไหม
<chuckles>
กลัวแล้ววะ
มึงได้ยินเสียงขำแห้งกูไหม
มึงมึงแค่ไม่พอใจอ่ะแบงค์อย่าทำตัวอย่างนี้ดิ
มันมันแค่ทำให้มึงเสียช่อง perk ที่จะเอาไว้จุกเป็นช่อง perk ที่ทำไว้แบบระบุตำแหน่งฆาตกรเฉยๆเว้ย
เออ
มาดีด้วย เฮียเนี่ย
เห็นไหมบอลนะเข้าข้างกูบอลนะสนับสนุนกู
แค่ช่องเดียวเอง เนี่ยเห็นไหม perk มัน perk เรามีกี่ช่องไอ้เหี้ยมีสามมีสี่ช่อง เนี่ยสมมติว่าช่องหนึ่งเป็นเป็นแทงหลังช่องหนึ่งเป็นตาดำเท่ากับว่ามึงเหลือสองช่องเอาไว้ใส่ <laughs> จะเอาไว้ใส่
กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วไง
สองช่องนี้มึงเอาไว้ใส่ก็อาจจะแบบใส่ได้ฮาร์ดก็ได้เงี้ยไม่ก็ใส่แบบอะไรบลาบลาบลาว่าไปฮิวตัวเองเงี้ย
เออเดี๋ยวพี่ทีมตัวเองไม่มี ในอนาคตไม่แน่นำไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ตาดำไม่เคยมีปัญหา
แบงค์มึงต้องมาลองเล่นกับกู
ไม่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 กูไม่ใช่สายจูกูสายปั่น
ทำไมเฮ้ย
คือกู
ไฟครับคุณพี่
ขั้นขั้นขั้นหนึ่งมันก็ยังไม่เห็นเราใช่ป่ะ
คือกู คือกูเล่นตาดำไม่ได้เพราะว่ากูอัดไปขั้นสามแล้วไง
ตาดำตาดำขั้นสามสามคน
อ๋อ
กูก็เลยไม่หยิบมาแม่ง
ขั้นคือขั้นสองเนี่ยฆาตกรประมาณกี่เมตรถึงนะกูไม่ได้อ่าน
ประมาณ
กี่เมตรถึงจะเห็น
เอาง่ายๆคือสิบสิบวิไม่ก็ไม่ดิประมาณหลักหน่วยวิเป็นหลักหน่วยอะเดินเป็นหลักหน่วยอะแล้วเอาง่ายๆก็คือมึงก็ควรเห็นแม่งก่อนอะมึงก็ควรเห็นแม่งเป็นตัวเป็นตนได้แล้วอะ
อ๋อ เห็นไหมแบงค์
กูน่าจะเห็นเพื่อนกูล้มแน่
เวลามึง
ไม่ล้มบอลก็บอกอยู่
มึงเอา perk อะไรมาบ้างนะ
อ่ามีแทงหลังกับตาดำ
แค่นั้น
ๆสองอย่าง
ใช่เพราะว่า
โอ้โห
ล้มชัวชัว
โอ้โห
ชัวชัว
ทำไมไม่ล้ม
ชัวชัว
ไม่ล้ม
กูว่า กูว่า คือว่าควรมี perk จูกไง
ทำไมมึงมีทำไมปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงรู้
เอ๊ะไอตัวอะไรนะ
เอ๊ะ ดอลลี่จะโต๊ะ
ตัวอะไร
แค่อะไร
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันเกิดแล้วลอรี่ไอ้เหี้ยแล้วลอรี่ลอรี่มีสองตัวแล้วอันไหนเพื่อนกู
อ๋อกูอยู่บนเนินเลย
ปานคือมือถือทำไมมันใกล้จังเลยวะ
มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่อ่าเลื่อยเลื่อยหุยเลื่อยหุยเลื่อยหุย
อ้าวชิบหาย
เรื่อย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 
เลื่อยหุย
แล้วทำไมพวกเองสองคนต้องถือกล่องพยาบาลเหมือนกันด้วยฮะ
ไอ้ชิบหาย
ฉันไม่เข้าใจจริง
กูมองมันอยู่กูมองอยู่เออมันไม่เห็นเราจริงด้วยบอล
เห็นไหม มันกระทืบไปแล้ววะ
หรือไม้
ๆ <laughs>
เออว่ะมันไม่เห็นเราจริงด้วย
เห็นไหม เอาใครวะ เพื่อน
ลอรี่โต๊ะไงล่ะ
ที่กู
เห็นไหมไอ้เหี้ยนี่เอาเอาขั้นสามมาแน่เลย
เออว่า
ไงล่ะไอ้เหี้ย
ใช้ได้
perk ที่มัน perk ที่มันห้ามอัพขั้นขั้นสามนี่แหละกูเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ชิบหายแล้วบาร์บีคิว กูลืม
เออว่ะ
บาร์บีคิว
เออว่า เจ้าของปาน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 เราอยู่ในระยะเราอยู่ในระยะเราไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
เอาแบงค์มันไม่มาหาเรา
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันมาหากู
มองอยู่บอลกูมองอยู่กูมองอยู่
มึงช่วยเพื่อนมึงไม่ต้องบอก
<laughs> ก็ปั่นไฟอยู่
โอ้ชิต
มันอยู่ไหนวะ
แล้วมันหายไปไหนวะ
นี่จุดอับสายตา อับมันกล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 ับ
เพราะมันกลับเหรอ ใช่มันกลับแล้วเพื่อน มันกลับไปแล้ว
ทำไมเดี๋ยวตาดำกูทำงานเดี๋ยวไม่ทำงานวะมันมีกูดาวเหรอ
กูไม่รู้มึงกระพริบตาหรือเปล่า
ไม่มี
ฮะ
<laughs> เฮ้ยทำไมปันครั้งแรกเลยหรือเปล่าวะที่ต้องปั่นแล้วมั่งไม่เครื่องระเบิด
เฮ้ย
ไม่แตกไม่
เลย
ไอ้เหี้ย
ระเบิดอ่ะเออ
เห็นไหมเห็นตัวฆาตกรแล้วอะไรอะไรอะไรก็ง่ายขึ้น
พลังตาดำไง
ใช่เหรอวะ
ใช่ไหม
เมื่อยตาเปล่า
ไม่ปั่นตรงนี้นะไม่ปั่นตรงนี้นะจะปั่น
แบงค์ แบงค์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 โอเคแบงค์ละ แบงค์ แบงค์
อุ้ย
แบงค์
แล้วทำไมแล้วทำไมขาแมงมุมมึงดิ้นวะ
โชคดีจริงๆ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอยู่นู่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุกได้จุกได้ด้วยพลังของตาดำ
จะได้ละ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 ปันปันปันมึงมาทางนี้เหรอปันมึงมาทางนี้
เข้าบ้านใหญ่นะเข้าบ้านใหญ่นะ
เอาเอาบอลขอโทษ
ไม่ไม่ปันเสร็จแล้วปันเสร็จแล้วแต่ฝั่งนี้ไม่มีไม้ให้เล่นเลยนะ
นี่ไง เอาเนี่ย
ปั่นกลางแมปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกขวาออกขวาออกขวาไปมันจะมีไม้ให้เล่นอยู่
บ้านใหญ่กลางแมปนะ
เมื่อฝั่งนี้เอ้ยมันมีแมสอยู่นี่หว่ากูขอโทษ
บ้านใหญ่กลางแมป ปั่นบ้านใหญ่กลางแมปอยู่นะ
มันทำไมมันพังอะไรเรื่อยๆเลยวะ
เอ๊ะเอ๊ะ ก็บอกอยู่นะ
โอ้
กลางแมปกลางแมปวิ่งเข้าบ้านกลางแมป
ไม่รู้นี่มันกลางแมปอะ ยังไงพลังตาดำกูยังไม่ล้มกูล้มแล้ว
อ้าว
รอช่วยแล้วกัน
เดี๋ยวรอช่วยเดี๋ยวรอช่วยเดี๋ยวรอช่วย
มีไม้อ่ะ
เดี๋ยวรอช่วยแต่ก่อนหน้านั้น
เฮ้ยแต่แต่แต่พลังตาดำกูกูเล่นนานอยู่นะพลังตาดำเล่นนานอยู่นะ
ตู้มึงมาก่อน แบงค์
ฮะ
ตู้มเลยล่ะ
แหวงเกมนี้มึงทำตู้มอ่ะ
กูล่อไง
มันไปทางพวกมึงมันไปทางพวกมึง
ไปทางพวกมึงขอบคุณมากพวกมึง
ขอบคุณมาก
มันมันไปไหนวะทำไมกูไม่เห็นออร่าพวกมึง
มันอยู่ บ้านกลางแมป
กูหลบกูหลบอยู่
แล้วก็กลับไป
พวกมึง
กูหลบอยู่
หาปัน
เข้าตู้เหรอ
ใช่กูเข้าตู้ไม่เข้าตู้ไม่ก็เจอกูแล้วอ่ะ
เพื่อนมึงปั่นไฟคิวไปเปล่า
ฮะหมายถึงใครเพื่อนอีกคนเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยมันไปกลางแมปมันไปกลางแมปไปกลาง
เอา เอามันเอามันเจอใคร โอเคกูรู้แล้ว
มาเจอฉัน
มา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 
หมายถึงเพื่อนหรืออะไรหมายถึงฆาตกรเหรอ
มาถึงก
มึงอะมาไอสัตว์
ู
ห
บอลบูอล
ยเหี้ยแล้ว
บอลบอลมีแทงหลังมีแทงหลังมีแทงหลัง
เฮ้ย
มึงมีใช่ไหม
มันไม่ไล่กู
ลงมาโลดแล่นได้
ได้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 ไปช่วยแล้วนี่ไงพลังของแทงเอ้ยไม่ใช่พลังของแทงหลัง
พลังของตาดำ
แล้วทำไมพวกมึง
พลังตาดำ เอาเครื่องนี้เสร็จเอาเครื่องนี้เสร็จ
มึงไม่ฮิวเหรอ
เครื่องนี้เสร็จไอ้ไม่ต้องหิว
อ่ะอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
มันกระทืบอยู่มันกระทืบอยู่
ไม่ต้องหิว งั้นก็หิวเลยเดี๋ยวกูหาคน
กูสัมผัสได้ว่ามันวิ่งมา
ผมยังไง
กูสัมผัสได้กูเห็นหัวมันแล้วไอ้เหี้ย
แอบตู้ละ
มีเงียบงัน
ลุงอยู่ตรงเครื่องที่เสร็จใช่ไหมใครเนี่ยแบงค์
อยู่ตรงเนิน
พลังแห่งตาดำไงล่ะเอ้ยอยู่แล้วสรุปอยู่ในตู้มันดูได้ไหม เอาเพื่อนไปล้มอยู่ไหนวะ
ดูได้ไอ้ดูไม่ได้ดูไม่ได้มันอยู่สถานะนั้น
เพื่อนล้มอยู่ไหนวะ
ล้มไกลมากบอลเรามันเจอเราแน่เจอปันด้วยกูบอกเลย
ปันมึงเข้าตู้
อยู่ในตู้ อยู่ในตู้
โอเคมาเจอเราแน่ เพราะเหตุนี้กูจะพยายามอ้อม
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูจะอ้อมกูจะอ้อม ว่าแต่มีใครปั่นไฟไหมเนี่ย
อ้าได้กุญแจม่วงมา
เก็บไว้เก็บไว้เอ้ยเดี๋ยวเราหาหลุมแล้วออกได้แล้วเนี่ย
เหี้ยมันมันอยู่แถวบ้านใหญ่
กูรู้ หรือเปล่า
มันอยู่กับกูแถวบ้านใหญ่ใช่เพื่อน
ข้างล่างออกไปได้ไหมจะช่วยเพื่อน
กูกูใกล้ถึงตัวเพื่อนแล้ว
โอเคแม่งเพิ่งตัดหน้ากูไปเลยเพิ่งตัดหน้ากูไปเลย
กูใกล้ถึงตัวเพื่อนแล้ว ได้ใช่ไหม
น่าจะตายอ่ะเพราะว่าแถวนี้ปานมันเล่นไม้ไปแล้ว
โอ้ย
มึงอย่ามาแถวแถวที่อันนี้ช่วยเพื่อนนะ
เหมือนจะหลุดอ่ะหลุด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 
หลุดหลุดหลุดมาหาพวกกู
กลับมันกลับมันกลับ
โทษเลย เข้าบ้านใหญ่เหมือนเดิมนะจะจะเข้าไปปั่น
ปัน
ได้ได้เดี๋ยวกูตามเดี๋ยวตามเข้าไปหิวตัวเองอยู่
เดี๋ยวกูไปช่วยฮิว มึงมีมึงมีหลุมใช่ไหมแบงค์
เสร็จแล้วเนี่ย
อ่ามีกุญแจ
มีกุญแจกูพูดผิดกูขอโทษ
เอ้า
เราสามารถออกหลุมได้
กุญแจม่วง
อยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว
มีใครสนใจทำภารกิจออกหลุมไหม
อันนี้
จะให้กูจริงเหรอ
ใช่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
เออกูกูเผลอมองหน้ามัน มันไม่เห็นกูใช่ไหม
ถ้าใจนิ่ง
อยู่กับเพื่อนอ่ะ มองให้อยู่กูมองให้อยู่ โอ้ยไม่น่าเลย
ใครวะ ล้มอีกแล้วเหรอ
โอ้
มันอยู่ไหนวะ
ปั่นมาปั่นให้เสร็จเถอะเนาะ
ทำไมกูไม่เห็นออร่ามันอะ
เออไม่เห็นเหมือนกัน
โอ้กูเห็นละ
อยู่หลังพวกมึงเนี่ยมันอยู่หลังพวกมึงเนี่ย
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
เพราะว่าไม่เห็นเราไหม
มันมันมัน
มันเข้าอย่างทางนั้นแบงค์มันเข้าอย่างทางนั้น <laughs>
แล้วทำไมเป็นผมที่โดนล่ะ
เอาบอล
แบงค์ มึงมึงปีนออกนอกหน้าต่างใช่ไหมกูปีนเข้าหน้าต่าง <laughs> มันไล่มึง
แล้วทำไมเป็นผมที่โดนล่ะ แถวนี้ปันเล่นไม้ยังน่าจะเล่นแล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่กูที่เล่นไม้นะ
เล่นไม้ เล่นไม้ Around the World เฮ้ยแล้วทำไมเสียงหัวใจกูเด้งไอ้เหี้ยตกใจ
กูนี่บอล
โอ้โห
เราเรามาทางนี้เถอะ แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนหมดวะ
ก็อยู่ด้านซ้ายมึงไง
น่าจะโดนตีหนึ่งครั้งแน่
เอ๊ะ
เราไปปั่นฝั่งฝั่งไหนดีฝั่งเราควรปั่นป่านี้ปั่นเฮียตรงเนี้ย
ๆเลือดกระฉูดใครเล่นไม้บ้านเล็ก
อ๋อ
ไม่ใช่กู
ที่กู นี่ไม่ใช่กูละ
โอ้โห ผมอยากร้องไห้
ชิบหายละมีคนโทรมาแป๊บนึงนะ
อ๋อ
หายแล้ว
วางสายไปก่อนขอโทษนะ มึงหาตู้ไว้ก่อนมึงหาตู้ไวเลยนะปัน
เออถือว่า
เชียละกูโดน
ไม่ทันละ
กูโดน
มันมาทางใครอ่ะ
อย่างน้อยกูก็ยังทิ้งกุญแจไว้ให้บอลอยู่
มันมาทางกูบอลมันมาทางกู
มันมาทางกูมันมาทางกูปันช่วยเพื่อน
สรุป
มันมาทางกูมันมาทางกู
มันกระทืบไม้อยู่
ไม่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 กูตาดำกูตาดำกูมองมันอยู่แต่มันไม่เห็นกูใช่ไหม
ว่ามันเห็น
ใช่มันไม่เห็นมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูไปหามึงเป็นไงพลังตาดำ
ไม่มันไม่เห็น มันกระทืบ
ไม่เห็นใครเลย
มีใครช่วยได้ไหม
กูกำลังวิ่ง
ไม่มีใครใกล้เลยบอลไม่มีใครใกล้เลย
กำลัง เอาไอ้เหี้ยมึงกู
เอาใครวิ่งไปอ่ะ
แต่ตอนนี้ใกล้คือคนที่กำลังวิ่งมา
ใครวิ่งไป ใครวิ่งไป
เอง
ตามหลังมึง
ชิบหายละ
ปันออกเลย
ปัญญาปัญญาปัน
ปันอย่า อย่าอย่าทำอย่างนั้น
เชื่อมั่นเฮีย ทำไมอ่ะทำไมไม่ดึงมาก่อน
ความ เอ้ยกูเจอหลุมหลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่ทุกคนจำไว้
อยู่ไหนล่ะ
โอเคบอล
หลุมหลุมอยู่เสานี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลุมอยู่เสาที่มึงโดนแขวนปัน
อ๋อใช่ไหม เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เราต้องจู
แล้วกูจะไปยังไง
เราต้องจูให้รอด
แม่งอยู่หน้ากูเลยแม่งอยู่หน้ากูเลยเพื่อน มึงอยู่หน้ากูเลย
มันเข้าบ้านเล็กมันเข้าบ้านเล็ก มันไปมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ใคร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  มาเปิดหลุมมาเปิดหลุมมาเปิดหลุม
เปิดเลยเปิดเลย
ชิบหายแล้วแบงค์ไอ้แบงค์คนเปิดหลุมอ่ะ
กูรู้
ไม่กุญแจอยู่กับบอล แต่ล้มตรงไม้อ่ะ
บอลบอลบอลไปแทงหลังไปแทงหลัง
เหี้ยละ เหี้ยละ
ไปแทงหลังไปแทงหลังเปิดเปิดเปิด
อ่า
เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย มันเปิดไม่ได้ มันไม่เอามึงด้วยอ่ะมึงมีแทงหลังอ่ะ
ก็รู้ว่ามีแทงหลังไง โน
เอ๊ะอาจจะไม่ได้เอาแทงหลังมาก็ได้นะ
ปันมึงเฟสเท่าไหร่
เฟสสอง
เดี๋ยวแป๊บนึง
บอลคือผู้เหลือรอด
เอากูเอากูนี่นี่นี่ช็อตนี้แหละต้องมาแล้วไอ้ปัน
ปัน
อะ
มึงลองอ่าน skill ตาดำใหม่ดิ
อยู่ไหนวะตัวมัน ในฐานะที่เป็นเป้าหมายของฆาตกรเอฟเฟกต์นี้จะเห็นผลระยะสูงสุดสิบสี่เมตรไม่งั้น เห็นผลระยะสูงสุดห้าสิบหกเมตร อ่า เพิ่มโอกาสในการเป็นเป้าหมายของฆาตกรฆาตกรสามารถ มีผู้รอดชีวิตเป็นเป้าหมายได้ทีละคนเท่านั้น อ่ะ
ปัน
แล้ว
มึงอ่านบรรทัดที่สามนะ อ่านบรร
การเชื่อมโยงนี้จะทำให้คุณมองเห็นออร่าของกันและกัน อ้าว เอ้า มันหลอกกู ไอ้เชี่ยนี่
อะไร
กูก็เอามาสองเกม
อะไร ตาดำมันมีอะไร
คือบรรทัดที่สามเว้ยคือคือ perk ที่บรรทัดที่สามของ perk ไอ้ตาดำเนี่ยก็คือ
การเชื่อมโยงนั้นจะทำให้คุณเห็นมองเห็นออร่ากันและกัน อ่ะฮะทำไม
ก็คือทุกครั้งที่มึงมองเห็นมันเว้ยมันก็มองเห็นมึงนั่นแหละ
ปวดเฉียดไอ้เหี้ยโดนตรวจ
<laughs> นี่แหละกูกูถึงได้อยู่ดีๆกูถึงได้หยิบ โอ บี เอส ขึ้นมาถ่ายเลยไง
อย่าลงนะได้โปรด
<laughs>
<laughs> อย่าลงนะ ขอร้อง
รู้สึกสะใจ
สวยได้เออมันไม่เห็นเราจริงด้วยบอล
เหี้ย